สาวลาวเผยความจริงตั้งแต่เรียนอยู่ที่ไทยไม่เคยเห็นคนไทยคนไหนสอนให้เกลียดคนลาว มีแต่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนจะได้กลับไปพัฒนาประเทศลาว พร้อมยืนยันค่ะว่าคนไทย 99% ยินดีที่เธอได้มาเรียนที่เมืองไทย
Y WORLD
จากช่อง YouTube ตุ๊กตาสาวลาวเรียนไทย โดยน้องตุ๊กตานะคะ อินฟลูเอนเซอร์สาวชาวลาว ปัจจุบันค่ะเธอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยชั้นปีที่ 2 ได้เปิดเผยถึงสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากคนไทยตลอดระยะเวลา 1 ปี ที่มาเรียนหนังสือในประเทศไทย ผ่านคลิปที่มีชื่อว่า ตั้งแต่เรียนต่อไทยคนไทยสอนให้เกลียดคนลาวด้วยกันจริงหรอ ไม่จริงไม่จริง เข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วค่ะน้องตุ๊กตานะคะกล่าวว่าทุกที่มันก็จะมีทั้งสังคมที่ดีและไม่ดี มันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเรานั้นจะแสวงหาในเรื่องแบบไหน ถ้าหนูแสวงหาแต่ในทางที่ดีมันก็ดี ถ้าแสวงหาในเรื่องที่มันไม่ดีมันก็จะไม่ดี แต่ทั้งนี้ค่ะสังคมที่เธอพบเจอและเรียนรู้จากในเมืองไทยนั้นดีมากๆ เธอได้เรียนรู้หลายอย่างจากคนไทยทั้งเรื่องมารยาทวัฒนธรรมความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตามกำลังของตนเอง อีกทั้ง FC ของเธอก็คอยให้คำแนะนำจนทำให้เธอนั้นเติบโตมากขึ้น และคนไทยบางคนที่ได้พบเจอเธอก็ให้คำแนะนำด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ทั้งๆที่เธอไม่ได้รู้จักหรือทำความดีอะไรให้ก่อนด้วยซ้ำ ที่สำคัญเธอบอกด้วยค่ะว่าแม้บ้านของเธอนั้นจะเป็นเกาะชนบท แต่ก็ไม่เคยมีคนไทยคนไหนที่ดูถูกเธอเลย ทั้งนี้นะคะ เธอได้เล่าอีกค่ะว่า เธอมักจะได้รับคำถามซ้ำๆเรื่องหนึ่งก็คือ คนไทยสอนให้หนูเกลียดคนลาวด้วยกันไหม ซึ่งเรื่องนี้น้องตุ๊กตายืนยันค่ะว่าคนไทยไม่เคยสอนให้หนูเกลียดคนลาวด้วยกันเลยค่ะ มีแต่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนจะได้กลับไปพัฒนาประเทศลาว สอนเยาวชนลาวที่บ้าน ยืนยันว่าคนไทย 99% ยินดีที่เธอได้มาเรียนที่เมืองไทย ซึ่งนี้ก็เป็นความฝันของเธอด้วยค่ะ เธอบอกอีกค่ะว่าคนไทยนั้นมีแต่สอนว่าหนูตั้งใจเรียนนะ แล้วเอาความรู้ที่หนูเรียนได้จากที่ไทยกลับไปพัฒนาตัวเอง หรือว่ากลับไปทำไปสร้างอาชีพให้กับตัวเอง ไปสอนเด็กๆที่บ้าน ไปพัฒนาที่บ้านตัวเอง แน่นอนว่าก็มีคนไทยส่วนหนึ่งที่เคยบอกกับเธอเช่นกันว่า หากเรียนจบแล้วให้ไปอยู่ที่อื่นอย่ามาอยู่ที่ไทย ซึ่งเธอมองว่าเขาคนนั้นคงไม่ชอบเธอ แต่เธอก็ปล่อยวางและไม่คิดจะสนใจเสียงของคนเหล่านี้ เธอสนใจเฉพาะคนที่ดีกับเธอ คนไทยที่ดีกับเธอ โดยเธอตั้งใจว่าหากเรียนจบแล้วจะเรียนต่อที่ไทยจนถึงระดับปริญญาโทเลยค่ะ ทั้งนี้ค่ะยังมีอีกเรื่องที่ตุ๊กตาทิ้งท้ายไว้ แล้วทำให้คนไทยอย่างเราใจฟูด้วยก็คือ คนลาวเองก็ไม่เคยสอนให้เธอเกลียดคนไทยด้วยเช่นกัน ไม่มีใครเกลียดเลยด้วย อย่างว่านะคะ ทุกประเทศทุกสังคมมีคนหลากหลายประเภท ขอแค่เราไม่เหมารวมว่าใครไม่ดีก็คือไม่ดีทั้งหมด เหมือนกับที่น้องตุ๊กตาคนนี้เข้าใจเมืองไทย และคนไทยส่วนใหญ่เข้าใจคนลาวค่ะ
Y WORLD.